นิจจาวัตสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปชิตวานิรุจันติเตสังอุปสโมสุโข อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปชิตวานิรุจันติเตสังอุปสโมสุโข อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปชิตวานิรุจันติ เตสังอุปสโมสุโข สาธุสาธุ บุญกุศลถึงดวงวิญญาณคุณยายทองโยนนะเต่าแสนนะ สาธุสาธุ ตัวเล็กไม่ว่าโอ้ไปไหนแม่ไปไหนแม่ว่าวะ
ตัวเล็กไปโรงเรียนค่ะ
โอ้ไปโรงเรียนโอ้ โยมตอนนี้ตรวจน้ำให้ คุณยายนะ ยะถาวาริวังหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพีติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะ อภิวานทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภะ ลังสาธุสาธุ คุณโย